สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงทิพย์ เปี่ยมศิลป์อยู่ชั้นม สองทับหก เลขที่ สิบเจ็ด โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม วันนี้จะมานำเสนองานของอาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุภา เรื่องความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ห่างไกลยาเสพติดและบุหรี่ หนึ่ง ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือบุหรี่ เพราะทำให้สมองเสื่อมสมรรถภาพ เป็นลมหมดสติ เส้นเลือดในสมองแตก เพราะการสูบบุหรี่ทำให้เกิดการสะสมของคอเลสเตอรอลและการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปสู่สมอง การเลิกบุหรี่ หนึ่ง นึกถึงเหตุจูงใจที่เลิกสูบบุหรี่ สอง เตรียมตัวก่อนอื่น ต้องรู้ว่าเมื่อใดและที่ไหนที่คุณชอบสูบบุหรี่ แล้วลองคิดหากิจกรรมที่กระทำแทนการสูบบุหรี่ และทำให้คุณลืมการสูบบุหรี่ เช่น ออกกำลังกาย เล่นกีฬา เป็นต้น ขอบคุณค่ะ